ปีนี้ปี 2022 ประเทศไทยจะมีหนังแนวมอนสเตอร์หรือแนวสัตว์กินคนออกฉายกว่า 5 เรื่องตลอดทั้งปี ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม INFIN วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารหนังไทยกับหัวข้อ ปีทองหนังมอนสเตอร์ของไทย เพราะจะมีหนังแนวมอนสเตอร์หรือแนวสัตว์กินคนเนี่ยออกฉายมากกว่า 5 เรื่องด้วยกัน แต่แล้วจะมีเรื่องอะไรบ้าง ก็เชิญคุณผู้ชมเข้ามารับชมกันได้เลย แต่ก่อนชมอยากฝากทุกคนกดติดตามคนละ1ทีและดูคลิปให้จบ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้ในอนาคตด้วยนะครับ ตอนนี้ยังขาดอีกหลาย sub และเก็บชั่วโมงเนี่ยอีกหลายชั่วโมงเลย แต่ถ้าทุกคนทำแล้วก็ขอขอบคุณและเราก็มาเริ่มรับชมกันได้เลยนะครับ เรื่องที่ 1 ไลโอโคตรแย้ยักษ์ หนังแนวสัตว์ยักษ์กลายพันธุ์ที่มีตัวแย้เนี่ยเป็นตัวดำเนินเรื่องนะครับ ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องที่ 2 ของค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม ค่ายผู้สร้างโฟคิง และแถมหนังเรื่องนี้ยังเป็นหนังที่เหมือนมาปลุกกระแสหนังแนวมอนสเตอร์ของไทยอีกด้วย โดยตัวหนังนั้นมีกำหนดฉาย 28 กรกฎาคมนี้ เรื่องที่ 2 แสงกระสือ 2 หนังภาคต่อของแสงกระสือที่ตัวภาคแรกนั้นออกฉายเมื่อปี 2562 และกวาดรายได้ไปมากกว่า 100 ล้านบาท และกระแสวิจารณ์ดีเยี่ยมอย่างล้นหลาม และโดยสำหรับภาคนี้ทางเนรมิตหนังฟิล์มก็มาจับมือร่วมสร้างกับทางค่ายหลักผู้สร้างแสงกระสืออย่าง Transformation Film ก็ต้องมาลุ้นเอานะครับว่าสำหรับภาคต่อของหนังแสงกระสือนั้นจะทำออกมาได้ดีอย่างภาคแรกไหม โดยตัวหนังมีกำหนดฉาย 1 กันยายนนี้ เรื่องที่ 3 The 100 หนังแนวมอนสเตอร์ยักษ์จากค่ายหนังน้องใหม่อีกเช่นเคย เนรมิตหนังฟิล์ม ค่ายหนังนี้จะปล่อยหนังแนวมอนสเตอร์ 3 เรื่องในปีเดียว โอ้โห ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ และสำหรับหนังเรื่อง The 100 นี้จะใช้ตะขาบนั้นมาเป็นตัวดำเนินเรื่อง แต่ก็ไม่ใช่ตะขาบตัวเล็กๆนะครับ มันคือตะขาบยักษ์ที่พร้อมจะเขมือบคุณทุกเมื่อ ตัวหนังมีกำหนดฉาย 6 ตุลาคมนี้ และแล้วก็มาถึง 2 เรื่องที่เหลือนะครับ ตัวผมเองนั้นยังไม่ชัวร์ว่าจะฉายในปีนี้ไหม เพราะ 1 เรื่องนั้นเพิ่งถ่ายเสร็จ และเหลือทำCG อีก และอีก 1 เรื่องถ่ายทำไปเมื่อ 3 ปีที่แล้ว จนตอนนี้ข่าวก็เงียบไปนานมาก แต่ตัวผมนั้นเคยไปเช็คข่าวอ่านมาทางเพจก็คอนเฟิร์มว่าปีนี้แน่นอน เรื่องที่ 4 ธีซิส อมตะพันธุ์สยอง หนังแนวจระเข้กินคนที่ต้องบอกเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้สร้างมานานมากแล้ว และถ้าหากมองย้อนกลับไปดูเรื่องล่าสุดก็ผ่านมามากกว่า 16 ปีแล้วกับหนังจระเข้กินคน กับเรื่องโคตรเพชฌฆาต ตัวหนังนั้นจะเล่าถึงกลุ่มนักศึกษาปี 4 ที่ต้องทำธีสิสจบ พวกเขานั้นได้ไปตามหาพืชชนิดหนึ่ง พืชชนิดนั้นมันมีเฉพาะกลางแม่น้ำและสามารถเก็บได้เฉพาะตอนกลางคืน นั่นก็คือพืชชลวัน แต่แล้วในน้ำนั้นก็มีจระเข้ยักษ์รอเขมือบพวกเขาอยู่ ต้องบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ก็น่าดูไม่แพ้กัน โดยตัวหนังนั้นยังไม่มีกำหนดฉาย แต่คาดว่าน่าจะภายในปีนี้แน่นอน และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 5 The Lake บึงกาฬเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่ผมที่รอแน่นอน แต่หลายๆคนนั้นก็รอเช่นกันใช่ไหมครับ หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าโปรเจกต์นั้นถูกยุบไปแล้ว แต่เปล่าเลย ทางของผู้กำกับหนังเรื่องนี้นั้นได้ทุนไปถ่ายทำเพิ่ม จึงใช้เวลาในการผลิตขึ้นไปอีก และล่าสุดที่ตัวผมนั้นได้ไปเช็คทางแฟนเพจของหนังเรื่องนี้ ทางแอดมินก็ได้มาเอ่ยปากบอกเราเองเลยว่าปีนี้แน่นอนที่หนังนั้นจะเข้าฉาย ผมนี่ก็ตั้งใจรอเลยครับ เพราะผมมองว่าหนังเรื่องนี้น่าสนใจอย่างมาก และเป็นหนังที่รอมานานมาก รอมานานมากแค่ไหนก็ลองนึกดูเล่นๆนะครับว่าหนังเรื่องนี้มีภาพของหนังหรือข่าวออกมาก่อนที่จะมีโควิด1ปี ตอนนี้โควิดก็ยังไม่หมด หนังก็ยังไม่ทันได้ฉายเลย แต่ตัวผมนั้นมองว่ามันโอเคแน่นอนกับหนังเรื่องนี้ ส่วนหนังเรื่องนี้ยังไม่มีวันกำหนดฉาย แต่คาดว่าภายในปีนี้แน่นอน คาดว่าน่าจะช่วงปลายๆปีนะครับ และก็มาถึง tier list ความน่าดูของหนัง และความน่าติดตามของหนังนะครับ ที่ผมนั้นจะให้กับ 5 อันดับนี้เรียงตามลำดับความน่าดูนะครับ เรื่องที่ 1 The Lake บึงกาฬ เรื่องที่ 2 ไลโอโคตรแย้ยักษ์ เรื่องที่ 3 แสงกระสือภาคที่ 2 เรื่องที่ 4 ธีซิสอมตะพันธ์สยอง และเรื่องที่ 5 The 100 แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าอยากดูหนังเรื่องไหนมากที่สุด ลองเรียงตามลำดับและคอมเมนต์มาเลยนะครับก็ก่อนจะจากกันไป ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม และเพื่อที่จะเปิดให้ผมนั้นสามารถสร้างรายได้ได้ต่อไปนะครับปลอตอนนี้ยังขาดอีกหลายร้อยซับเลยครับ กว่าจะสร้างรายได้ได้ ขอบคุณครับ